นี่ฮะ ของขวัญอู้ตอนนี้มีหนึ่งแสนแล้วว่ะ มาซื้อใครดีเนี่ย ซื้อเจ้าท็อปดีไหมเนี่ย นี่ใช่ไหม
อืม
น่าจะเป็นชิ้นส่วนมั้ง
ไอแพด
โอ้โห ร้านเจก โอ้ย พี่น้องฮะ เดี๋ยวดู ไปเดี๋ยวเรา
อันนี้อันนี้
เนี่ย ใครอยากจะเล่นกับเพื่อนในตรงนี้นี่ แล้วก็สร้างห้องสร้างห้องจุดนี้
ซื้ออายุไออาร์เนี่ย
แล้วค้นหา อย่างเช่นเงี้ย เราสร้างไปปุ๊บ แล้วก็แชร์ แล้วเขาค้นหาอะไรแบบเนี้ย
แมนแมนซื้ออายุไออาร์ก่อนใหญ่
ไม่มีเพื่อนฮะผมเล่นคนเดียว <laughs> หาเพื่อนข้างหน้า เอา โอเค
ซื้อเดือน
ไป เดี๋ยวเราถัดไปกันเลยนะฮะ
ก่อนปีใหม่
โอเค ครบแล้วนะ เดี๋ยวมาลุยกัน ดู เจอเกมอะไรเอ่ย รอบนี้ อุ้ย กง กง กงจักร มารอบนี้ขอแก้ตัวอีกรอบหนึ่งนะฮะเมื่อกี้ ดูครับแต่ละด่าน อืม รถบานแม่งคนครบพอดีว่ะเมื่อกี้ป่ะ คนต่อยกันระนาวเลย เฮ้ย ได้ ทำดี ทำดี ที่หนึ่งแล้ว โอ้ย นี่น่าอันตรายว่ะ แม่ให้เขาไปก่อนแล้วกัน มีไอ้นี่ด้วย มีลูกบอลด้วย จะทำร้ายกันเลยนะจ๊ะ โอ้ย คนจับมาแล้ว วิ่งครับ ป่าเข้าไป อืม ป่าให้มันตายดิ โอ้ ไม่ตาย เอ้ย ตาย ไม่ตาย ทำร้ายเขา ตู้เปิด ประตูจนเปิด โอเค มา เดี๋ยวรอบนี้ โอ้ย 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 โอ้ โอ้ย มีข้างหลังด้วย ไม่เป็นไร มา ใหม่ฮะ ยิงตรงๆนะ อย่าทำร้ายกันเลยนะจ๊ะ หยุดก่อน โอ้โห มีคนเข้าเส้นชัยสองคนแล้วว่ะ อย่างไว เฮ้ย โอกาสของเราละ โรบัสมา ตายนะกะ วิ่งแบบนี้ก็ เราจะตายไหมเนี่ย เอ้ยพี่น้องครับอุ้ยเข้าเข้าเข้าเส้นชัยคนที่สิบ เดี๋ยวดูเข้าใต้กันคนครบปุ๊บ อุ้ยเต้นก่อนเต้นโชว์ปั๊ม bye bye นะจ๊ะน้องๆเต้นโชว์ เต้นโชว์บัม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  เต้นโชว์ เต้นโชว์ครับอืม ดีใจท่าดีใจ bye bye ทุกคนหน่อย bye bye อีกคนนึงอีกคนนึงครบไหมสมาชิกครบหรือยังเอาคนนี้จะครบไหมจะชนไหม ครบเรียบร้อย ครบเรียบร้อยเจอด่านถัดไป เฮ้ย เฮ้ย ตึงสิบหกคนนะฮะ A E I O U มาแล้วเกมยอดนิยมนะฮะ มา เราต้องผ่านไปให้ได้เว้ยน้องๆดูนะ ดูหิมะตกด้วยเกาหลีหิมะตกนะตอนนี้ เดี๋ยวเราจะผ่านสองด่านต่อเนื่องนะมา มา อืม ตุ่มตุ่มตุ่มดูเขาตายกัน อุ้ยน่าจะผ่านได้อยู่นะ อืม ดูผมฟาดคนที่อยู่กันนะอุ้ยคนนี้มีมีดด้วยเว้ย อืม มึงเอาไม่มึงโอ้โหแม่งผมตีให้เขาไปไกลโอ้ยพวกนี้รอ โอ้ อากดผิด เย้เค หมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้วโอ้โหเจ็ดคน เขาเอาแค่คนสุดท้ายแล้ว โอ้โห เออตายหมดโอ้โหสาผ่านไปได้ เมื่อกี้เผลอกดทางด้านขวานะน้องๆน่าเสียดายว่ะ อุ้ย ผ่านได้แค่ด่านเดียวว่ะ แม่งด่านสองอย่างยากจริงไม่ยากหรอกเรากดผิดเนาะ เออตายพอดี เออ